พวกเราขอทบทวน สิ่งที่พวกเราเคยพูดไปแล้วสักหน่อย เกี่ยวกับจิตวิญญาณของมนุษย์ ว่า จิตวิญญาณไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายเนื้อ แต่ว่ามันก็สถิตอยู่ภายในตัวของพวกคุณ ในระดับของร่างกายเนื้อนี้ด้วย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่สารเคมี และมันก็ไม่ใช่กระแสประสาทที่เกิดขึ้นจากการทำงานของสมอง และมันก็ไม่ใช่ญาณหยั่งรู้อีกด้วย สรุปว่าในบรรดาสิ่งต่างๆที่พวกคุณเคยศึกษามาทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันไม่ใช่อะไรพวกนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณยังไม่สามารถเข้าใจได้ในขณะนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้พอดีกับกรอบความคิดใดๆ ที่พวกคุณพากันสร้างขึ้นมาภายในวิทยาศาสตร์ของมิติที่สามนี้เลย เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง ซึ่งก็คือแหล่งกำเนิดของการสร้างสรรค์ทั้งมวล ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว แหล่งกำเนิดแห่งการสร้างสรรค์ดังกล่าวนี้ ได้สร้างระบบที่สวยสดงดงาม และเต็มไปด้วยกุศลเจตนาขึ้นมาระบบหนึ่ง และมันก็ต้องการจักรวาลจักรวาลหนึ่งเพื่อมารองรับระบบนี้ ดังนั้น ณ จุดจุดนี้พวกคุณก็เลยได้กาแล็กซี่ต่างๆ ได้ดาวเคราะห์ต่างๆ และได้สิ่งมีชีวิตต่างๆขึ้นมา และทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ก็ถูกนำมาใส่ไว้ด้วยกันจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป และก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หาใช่เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญแต่อย่างใดไม่ จนกระทั่งบัดนี้ แหล่งกำเนิดแห่งการสร้างสรรค์ดังกล่าวนี้ ก็ยังคงอยู่รอบๆตัวพวกคุณอยู่ และกาแล็กซี่ที่พวกคุณกำลังอาศัยอยู่ในขณะนี้ ก็ดำรงอยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง ในขณะเดียวกัน ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันถูกเก็บซ่อนเอาไว้ไม่ให้พวกคุณรู้ และที่มันต้องถูกเก็บซ่อนเอาไว้ก็เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั่นเอง เพื่อให้พวกคุณได้ค้นหามัน โดยใช้ทางเลือกเสรีของพวกคุณ ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น และเพื่อที่จะทำให้มันถูกเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดมากขึ้นไปอีก มันจึงมีข้อมูลข่าวสารเพียงบางส่วน ซึ่งก็คือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่พวกคุณจะสามารถนำมาใช้ได้ ดังนั้นพวกคุณจึงไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า พวกคุณไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอก พวกคุณไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของมัน และก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำ แต่พวกคุณก็รู้โดยสัญชาตญาณว่ามันมีอยู่ เพราะว่าโดยสัญชาตญาณแล้วมนุษย์ทุกคนจะสามารถรู้สึกได้ว่ามันยังมีอะไรที่มากกว่านั้นอยู่อีก มนุษย์โลกที่รักทั้งหลาย ถ้าพวกคุณลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของตัวเองให้ไกลที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้แล้วก็ พวกคุณก็จะรู้ว่าตั้งแต่แรกเริ่มที่ลงมายังดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้น พวกคุณก็พากันเริ่มมองหาพระผู้สร้างกันแล้ว เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของพวกคุณ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นชาวกลุ่มดาวลูกไก่ได้พากันลงมา และได้มอบรหัส ดี เอ็น เอ ชุดใหม่ให้กับพวกคุณ และก็ได้มอบความรู้เกี่ยวกับความมืดและความสว่างให้กับพวกคุณด้วย และนี่แหละคือที่มาของตำนานการสร้างโลกของพวกคุณล่ะ และความตระหนักรู้อันนี้นี่เอง ที่ได้ทำให้พวกคุณพากันค้นหาต้นกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งปวงอยู่นี่ไงล่ะ จิตวิญญาณของมนุษย์แทรกซึมอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมีตำแหน่งแห่งหนด้วย เพราะว่ามันเป็นพลังงานหลากมิติอันบริสุทธิ์ล้วนๆ มันคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าที่พวกคุณจะสามารถประเมินค่าได้ มันไม่ได้มีขนาดเท่ากับสิ่งใดๆที่พวกคุณเคยเห็นมาก่อนเลย และพวกคุณก็ไม่มีคำศัพท์คำไหนที่จะสามารถนำมาใช้เรียกมันได้ด้วย พวกคุณไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นสีอะไร เพราะว่ามันอยู่สูงเกินกว่าที่ประสาทสัมผัสใดๆของมนุษย์จะสามารถสัมผัสรู้ได้ แต่ว่ามันก็คือส่วนที่เป็นความรักที่พวกคุณสามารถรู้สึกและรับรู้ได้ แต่พวกคุณก็ไม่สามารถที่จะอธิบายสิ่งนั้นได้เลย มันเป็นนามธรรมเกินกว่าที่พวกคุณจะคาดคิด ดังนั้นพวกคุณจึงไม่สามารถที่จะอธิบายความหมายของจิตวิญญาณของตัวเองได้โดยปริยาย และพวกคุณก็ไม่สามารถที่จะอธิบายความหมายของพระผู้สร้างได้ด้วย แต่พวกคุณก็รู้ว่ามันมีอยู่ จิตวิญญาณของพวกคุณไม่มีเพศ มันเป็นสิ่งที่เป็นกลางๆ และสวยสดงดงาม มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเจิดจรัสและแวววาว มันสถิตอยู่ภายในตัวของพวกคุณทุกคน ที่รักทั้งหลาย และมันก็สถิตอยู่ภายในตัวของฉันเองด้วย แม้ว่าฉันจะไม่ใช่มนุษย์ก็ตาม แต่ว่ามันก็อยู่ภายในตัวฉันด้วย ฉันขอพูดกับพวกคุณด้วยความเคารพ และด้วยความรู้สึกชื่นชมว่า เพราะว่าฉันไม่เคยเกิดเป็นมนุษย์มาก่อน ดังนั้นบางครั้งฉันจึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกคุณต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และฉันก็รู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นพวกคุณพากันอาสาลงมาเกิด แต่ว่าจิตวิญญาณก็คือสิ่งที่มีความใหญ่โตมโหฬารมากยิ่งกว่าสิ่งใด ที่พวกคุณจะสามารถจินตนาการได้ และมันก็คือกลไกของความเมตตากรุณาสำหรับจักรวาลแห่งนี้